อันนี้งวดท้องจักเดือนเหรอครับตัวนี้
ท้องจะ5 เดือนแล้วครับ
จะ5 เดือนแล้วเด้อครับเด้อสวยมากๆครับพี่น้องครับตัวนี้สาวๆหนังหนาๆ นี่แหละกีบเล็บเบิ้งเอาครับ ตัวนี้คาโตอยู่ที่เท่าไหร่ครับนี่แหละเบิ้งเอาเพื่ออยากได้ถ่ายเต็มๆถ่ายใหญ่ๆนี่ครับ นี่พวงหางมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับพี่น้องมาให้มื้อนี้ เดี๋ยวจะพาเดินอ้อมไปดูด้านท้ายอีกรอบนะครับพี่น้องเอาเงาหางกับบักใหญ่แหละครับ ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับ สาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผู้ใดที่รอคอยติดตาม งัวจากคอกของพ่อสิทธิ์นะครับพี่น้องครับมื้อนี้มีมาให้พี่ให้น้องนี่ก็เป็นงัวท้องเน้นๆคือเก่าครับผมนี่แหละแดงๆใหญ่ๆยาวๆแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ ซึ่งคอกวัวของพ่อสิทธิ์นี่ ก็อยู่ที่บ้านโนนแต้ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อนี่แหละกับบรรยากาศการถ่ายคลิปตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นๆนะครับพี่น้องครับนี่แหละฝนก็คือจังสิตกบกๆกับสิล้นพี่น้องตรงเนี้ยนี่เด้ออาจจะครึมๆจักหน่อยมีแม่ลูกมาให้น้ำนะครับเอาจะเปิดราคาตัวไหนก่อนนะครับพี่น้องกะสีผ้าพีพระน้องไปพูดคุยกันนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
มื้อนี้มีงัวทองเน้นๆมาให้นะครับเนาะ
มีเน้นๆ3ตัวครับ
3ตัวนะครับพี่น้องเอา
ครับผม
เริ่มตัวไหนก่อนครับ
ตัวนี้ครับ ตัวแดงครับ
เอาตัวแดงใหญ่ๆยาวๆนี่แหละครับพี่น้องครับตัวนี้ยาวเขาอีหลีเด้อพี่น้องเด้อเอาผู้ใดมักงัวแดงเข้มโครงสร้างใหญ่ยาวตัวนี้เนาะอันนี้งัวท้องจักเดือนเหรอครับตัวนี้
ครับ ท้องจะ5 เดือนแล้วครับ
จะ5 เดือนแล้วเด้อครับเด้ออันนี้ท้องที่ไหนครับ
ท้องที่3ครับ
ท้องที่ 3 ท้องที่ 2นะครับพี่น้องเอาไอ้ท้องกับพ่อใดครับอันนี้
ท้องที่2 ครับท้องที่2 ครับ เจมส์บอลครับ
ท้องกับเจมส์บอนด์ TK007 นี่นะครับเด้อเป็นท้องที่2ครับผม ผสมวันที่1 ตุลา 64นะครับกำหนดคลอดกับวันที่15 เดือนกรกฎาคม65นะครับเนาะเอานี่เป็นครับพี่น้องครับ มาดูตัวใหญ่ๆแดงๆยาวๆแบบนี้นะครับเด้อหางยาวพร้อมนี่ครับพี่น้อง นี่เบื้องด้านข้างไปก่อนนะครับเด้อ นี่ จะให้เพิ่นจูงยางให้เบื้องนะครับพี่น้องครับ ดูนี่ส่วนท้ายไปก่อนเลยเครื่องบดนี่จัดขึ้นกันละเอาเบื้องท้ายยางครับพี่น้องตัวนี้สูงใหญ่อยู่นะครับส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ครับสูง 147ครับ
147นะครับพี่น้องครับ นี่แหละบรรยากาศแรกๆง้อก็อยากขอขอกธรรมดาครับพี่น้องครับ เอาจังซี่นี่ ทางของง้อฟอซิตว่าไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้79ครับตัวนี้ครับ
79ก็ได้ดัววัวตัวใหญ่พูดแล้วพี่น้องนี่ไหมมักแบบใดมาต่อมาลองเอาครับพี่น้องครับซึ่งราคานี่ก็รวม
ส่งฟรีคือเอาครับ
ส่งฟรีคือเก่า
แถมฟรีอาหาร1ถุง
แถมฟรีอาหาร1ถุงสั่นบลอซาครับพี่น้องเอาเบอร์โทรมาเร็วๆครับบัดนี้
ครับผม ครับ 092ครับ
092 434 5192ครับ
434 5192ครับ 087 864 1623ครับ
ครับ Facebook ครับบัด
พัดออนิวดีเซลมันคือเก่าครับผม
พัดออนิวดีเซล Facebook ด้วยครับพี่น้องครับนี่อับดูท่าเดินครับผมเอาเบื้องส้นหนาครับเห็นชัดไปพี่น้อง
ครับ
นี่นะครับเด้อนี่เดี๋ยวโตใหญ่ซ้ำได้อีกครับพี่น้องครับ70,000 กว่านะครับเนาะไป ไม่มีตำหนิ นมกะบ่มีติ่งหรอกนะครับเนาะตัวนี้
บ่มีติงครับ
ไม่มีติ่งนะครับพี่น้องเอาเพิ่งเอาชัดๆนี่แหละพี่น้อง เห็นชัดๆไปนะครับเนาะเล็บเห็นไหมครับพี่น้องเล็บอึ๊บเดี๋ยวจะพาเบิ่งนะ ดูหลังไปก่อนนะครับเนาะปึ๊บแผ่นหลัง นี่แหละเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ นี่ อยากจะได้แบบนี้เบอร์โทรก็อยู่หน้าจอกดเลยนะครับพี่น้องครับอย่าลืมเติมเงินนั่นแหละพี่น้องครับเอา ตัวต่อไปครับผม นี่นะครับเด้อ เอาตัวขาวนี่บ่พอ นี่นะครับมีแต่เฟียมใหญ่เด้อพี่น้องครับท้องเน้นๆท้องชัวร์ๆท้องนี่ก็คือตรวจท้องแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อ
ตัวนี้ครับผม
ต่อไปเนี่ยมาเบิ่งตัวไอ้เท้าโบดนี่หนังหนาไส้ใหญ่อีหลีครับพี่น้องครับตัวนี้ นี่แหละหนังหมักหนาเด้อครับเบิ่งแล้วเป็นงัวสาวพร้อมเด้อพี่น้องตัวนี้
สาวทองแรกครับ
สาวท้องแรกนะครับพี่น้องครับตัวนี้ก็น่าจะ150ได้นะครับเด้อส้นสูง
ครับ
ท้องก็พอได้ครับ
ตัวนี้ทองครับไอ้สติงเล่ครับ
ท้องกับสติงเลนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่เด้อท้องกับสติงเล201นะครับพี่น้องครับนี่แหละผู้ใดอยากจะได้เด้อครับเด้อเดี๋ยวติพาเบิ่งนะครับเนาะ ท้องกับสติงเล201นะครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวผมจะอ่านมือผสมให้ครับ วันที่ผสมวันที่24ธันวา64กำหนดคลอดกับ11 ตุลานะครับพี่น้องครับเอา
ครับประกันทองครับ
ประกันท้องให้คนตรวจท้องให้แล้วเด้อพี่น้องตัวนี้เด้อ
ตรวจเรียบร้อยครับคลิปนี้ครับ
มีคลิปให้นะครับเนาะนี่สวยเลยล่ะตัวนี้หนังหนาพร้อมนะครับเนาะนี่ เอาคลิปหูขอบหูเป็นนะครับพี่น้องหูกับว่าไกลปากดอกนี่แหละ สวยมากๆครับพี่น้องครับตัวนี้สาวๆหนังหนาๆ นี่แหละกีบเล็บเบิ้งเอาครับ ตัวนี้คาโตอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 75,000 บาทครับ
75,000เด้อครับพี่น้องครับนี่แหละสไตล์งัวของประสิทธิ์โตใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับ
ครับผมต่อรองได้คือเก่าครับ
ห้องไว้นี่ก็แบบสมน้ำสมเนื้อผู้ใดเอาไปก็ถือว่าคุ้มพี่น้องครับเอาไปรุ่นว่าที่เป็นโตแม่โตทึกแค่นั้นน้องได้กินได้แท้แล้วครับนี่
ครับ
นะครับเนาะต่อรองได้นะครับส่งถึงหน้าคอกแล้วก็อาหารเอาไปให้พร้อมถุงหนึ่งพี่น้องครับ30 โลผุนไหม
อาหารหนึ่งถุงครับ ครับผม
นี่
ส่งฟรีทั่วอีสานครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับนี่เล็บงามๆสวยๆเลยล่ะพี่น้องตัวนี้นมตัวนี้มีติ่งบ่ครับ
บ่มีครับ
ที่ถามให้บางคนเพิ่นบ่มักนะครับพี่น้องก็บอกให้พี่ให้น้องอันนี้บ่มีนะครับเด้อ
ครับ
สวยๆใหญ่ๆยาวๆนะครับตัวนั้น147ตัวนี้ก็น่าจะ150ได้นะครับเนาะ นี่75,000ตัวบักใหญ่ครับผม การเดินการย่างก็จะเห็นแล้วล่ะพี่น้องครับเอาหน้าเอิกกว้างปานใดพี่น้องมึงเอาไปจอดเลยครับบัดนี้ เห็นแล้ว อยากจะได้แบบนี้นะครับพี่น้องครับโทรมาถามได้ตลอดเด้อพี่น้องเด้อ ง้อกะสิมีมาให้ชมอยู่ตลอดนะครับมีมาเรื่อยๆนะครับเนาะ
ครับผม
นี่ เอาที่เบิ้งส้นท้ายส้นหางนะครับเนาะ เห็นชัดหรือยังนะครับพ่วงหางนี่ปัญหางมากเลยพี่น้องนี่ เป็นการทกขาก้าวขาโลด เอาหางยางไงแหละครับตัวนี้ เห็นชัดไหมครับพี่น้องครับ สุกที่น้ำเบิ้งอยู่นี่แหละนี่ มาเร็ว ตัวต่อไปครับผม
ตัวนี้ครับผม
ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวแดงดีนะครับเด้อตัวนี้กับท้องคือกันนะครับพี่น้อง
ทองครับทอง CY096 ครับ
ท้อง CY096 ตัวนี้แดงดีนะครับพี่น้องครับCY096 มีใบ
7เดือนแล้วครับ
มีหลอดไห่นะครับเนาะ อันนี้ท้องที่ไหนครับ
ทอง2ครับ
ท้องที่2นะครับพี่น้องเอา วันนี้กำหนดคลอดเมื่อไหร่เนาะพี่น้อง ผสม16กรกฎาคม64กำหนดคลอดกับ23เมษายน65นะครับเด้อมีใบมีหลอดไห่นะครับเนาะ
ครับผม
นี่ สูงกว่า10 145บวกก็
140บวกอยู่ครับ
นี่นะครับเด้ออยากจะได้ตัวนี้ตัวเต็มดีนะครับพี่น้องครับท้องที่2แต่ก็ยังสดๆอยู่นะครับเนาะ นี่แหละเบิ่งเอาผู้ใดอยากได้ถ่ายเต็มๆถ่ายใหญ่ๆนี่ครับ นี่พวงหางมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับพี่น้องมาให้มื้อนี้ แต่จะพาเดินอ้อมไปดูด้านท้ายอีกรอบนะครับพี่น้องเอาเงาหางกับบักใหญ่ละครับ แดงดีทั้งตัว นมกะซีหัวอยู่ครับพี่น้องครับไม่มีตำหนิเดี๋ยวผมอยู่เบื้องด้านข้างด้านนี้จักหน้อยกันพี่น้อง อ่ะ ตัวนี้นี่ว่าไปเท่าไหร่ครับ
เอาไว้65,000 บาทครับ
65,000เด้อครับพี่น้องครับตัวใหญ่อยู่เด้อครับเด้อ65,000นี่พี่น้องครับ นี่มาเลือกมาชมเอานะครับเนาะ
ครับ
65,000เอาดูส่วนหน้าครับผม นี่เบื้องเอาไกลๆเลยนะครับเนาะ กีบเล็บเป็นอย่างไรดูเอาเลยนะครับพี่น้อง 65,000เอายางเบื้องอีกรอบครับอันนี้ทองชัวร์ๆคือกันนะพี่น้องครับตรวจท้องแล้วมีคลิปตรวจให้นะครับเนาะ
ชัวร์ครับ ครับผม
นี่ ได้มากเลยพี่น้องครับมักตัวใดแบบใดตัวเต็มๆหน้าอกเป็นยังไงครับนี่แหละ คอกงัวของพ่อสิทธิ์ก็จะเน้นงัวทองมาให้พี่น้องมาแบ่งปันนะครับเรื่อยๆเลยล่ะ นี่นะครับเด้อตัวต่อไปครับผม
แม่ลูกครับผม
ต่อไปมีแม่ลูกมาให้น้ำเด้อครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อ เอาไปลูกนี่เด้อ แม่โบ๊ทนะครับพี่น้องครับสีเทาๆโบ๊ทๆเนาะ นี่แหละ ลูกนี่แบบโอ้ยเลยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ใบของไอ้
ครับ
ของลูก
แม่มันเพิ่งผสมครับ
โอ้นี่ใบผสมของแม่เนาะครับเนาะเอา
ครับ รอผ่านรอบครับตัวนี้
อันนี้ตัวนี้ตัวแม่นี่นะครับเด้อแม่โบ๊ทๆนี่ผสมกับเจมบอลนะครับพี่น้องครับTK007 นะครับพี่น้องครับผสมวันที่29มกรานะครับพี่น้องครับรอบผ่านรอบเด้อเอา นี่แหละ อันนี้เป็นใน ผสมในลูกที่ไหนครับ
ลูก3ครับ
ลูกที่3นะครับ อันนี้ลูกที่2กันวะเนี่ย
ครับผม
ลูกที่2เนี่ยบอกโอ้ยัวอันนี้ลูกของพอได้ครับนี่
ลูกผูครับ พริกแดงครับ
พริกแดงนะครับพี่น้องครับนี่แหละพริกแดงนี่สีนี่จนใหม่พี่น้องครับขวจนใหม่พริกแดงตัวเนี้ย ตัวผู้นะครับพี่น้องครับนี่แหละการทรงลูกการให้สีของตัวนี้มาเป็นยังไงให้เนื้อหนังมาหลายบ่ก็เบิ่งเอาพี่น้อง เอา ตัวนี้ก็140กว่า
140บวกด้วยครับ
140บวกครับพี่น้องครับนี่ เกิน140ไปหลายแล้วล่ะพี่น้องตัวนี้เอาลูกที่3นมกะ ไม่มีติ่งนะครับผม นมบ่มีติ่งนะครับเด้อผู้ใดมักงัวเท่าๆนะครับพี่น้องครับ นี่แหละ อยากจะได้คูแม่ลูกคูนี่นะครับเนาะ มาดูมาชมเอาเลยนะครับนี่
ครับผม
ส่วนหน้าครับพี่น้องครับหูสั้นๆแบบนี้แหละ เอาลูกนี่ลึกมากนะครับ นี่หนังคอเบิ่งเอาให้มาสำไดนะครับ คู่นี่ว่าเท่าไหร่ครับนี่
มาไว้75,000 บาทครับ
75,000นะครับพี่น้องครับ นี่อยากจะได้นะครับพี่น้องครับถ้าลูกกับราคาเท่าไดแม่กับเท่าไดตีเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ
ครับตีเบิ่งเอาครับ
ถึงตัวละ30,000นั่นแหละ นี่นะครับเด้อ อยากจะได้แบบนี้มาเอาเลยนะครับ นี่ผู้ใดมักตัวนี่เนาะเอาเบื้องท้ายยางของแม่นะครับมีปัญหาตำหนิตรงไหนบ้างครับนี่
มายัง
เบื้องท้ายยางครับพี่น้องครับไม่มีตำหนิหรอกนี่แหละยางดีโพดนะครับเนาะ เอา นี่แหละมักตัวใดชอบตัวไหนมาเอาเลยครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่ผู้ใดมักตัวผู้สันใหญ่ๆนะครับพี่น้องมาเอาโลด นี่แดกดีครับ เนาะ นี่นะครับเด้อ
แยกก็ได้ครับ
อันนี้ก็แยกได้เป็นบ่
โทรมาคุยกันครับ
อันนี้เปิดรวมไว้แล้ว75,000อยากจะแยกอยากจะได้แม่หรืออยากจะได้
ครับผม ครับ
เฉพาะลูกตัวผู้นี่ก็
ครับ
โทรได้นะครับพี่น้องครับโทรสอบถามเอานะครับเนาะ
โทรได้ครับ ครับผม
นี่แหละแม่กับผสมให้แล้ว TK007 เจมบอลนะครับเนาะนี่ เอาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ นี่แหละ อยากจะได้มรดกคอกงัวของพ่อสิทธิ์นะครับมีตัวใหญ่ๆนะครับเด้อเดี๋ยวผมใช้เบิ้งตัวหน้าเอิกกับไหล่ของตัวนี้นะครับเนาะหัวหยั่วคือกันครับผม ตอนแรงๆก่อนเข้าคอกเนาะพ่อแล้วก็เอางัวเล็บหญ้าอยู่เดินบ้านนี่แหละพี่น้องเอา มื้อนี้ก็มีมาให้แค่นี้นะครับผู้ใดมักตัวใดชอบตัวใดมาเลือกมาชมเอาเลยนะครับสงสัยตรงไหนเว้าบ่ครบบ่หมดโทรสอบถามทางเจ้าของงัวนะครับ จะในคลิปนี้บุญชูกะขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกระดิ่งให้ด้วยนะครับพี่น้องครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราบัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน 18% และสูตรโปรตีน 22% ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ 0897102244 สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง